ตัวรถจะเป็น Toyota Fortuner รุ่น Legender นะคะ ตัวนี้ก็ได้ปีใหม่ปี 23 แล้วก็ตัวได้โฉมใหม่ด้วยนะคะ แผงประตูนะ แผงประตูตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวออโต้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เลขไมล์ไม่เยอะด้วย เลขไมล์ประมาณ 50,000 กว่าโลแค่นั้นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถกันนะคะที่ 11 12 นะคะ อีกคันหนึ่งค่ะ เป็นแบรนด์หลักของโตต้านะคะ จะเป็นรถ SUV นะคะ รถตัวปีใหม่ๆนะคะ ปี 23 แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนข้อมูลนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็น Toyota Fortuner รุ่น Legender นะคะ ตัวนี้ก็ได้ปีใหม่ปี 23 แล้วก็ตัวได้โฉมใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้จะรายละเอียดก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ออปชั่น full เต็มๆเลยนะคะ ก็ได้ชุดแต่งรอบคัน เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนนะคะ ตัวหน้าจะได้โฉมใหม่นะคะ ปี 23 เลย กระจังหน้าก็เป็นกระจังรังผึ้งนะคะ โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆเลยจะเขียนเลย Fortuner นะคะ ตัวนี้ก็ได้อุปกรณ์ที่ตกแต่งมาจากศูนย์เลยนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกมีให้เซ็นเซอร์ อันนี้จะบอกว่าเซ็นเซอร์ทั้งคันเนี่ยมีรอบคันเลยนะคะ ตัวรถนะคะ แล้วก็ข้อมูลตัวนี้มันได้ชุดแต่งตรงที่ว่ามันจะตัดตัวหลังคาดำนะคะ หลังคาดำแล้วตัวรถสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากศูนย์ตัวโชว์รูมเลยนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กดอกเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยางนะคะ ยางปี 22 นะคะ ยาง 22 ตัวรถนะคะดอกยางเต็มๆเลย4ล้อเหมือนกันหมดนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะตัดนะคะ เป็นสีดำตัดสีบอลนะคะ แล้วก็กล้องตัวนี้กล้อง 360 องศา บันไดขึ้นลงสบายเลยนะคะ ตัวรถ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถได้สีขาวเป็นรถตลาดอีกคันหนึ่งของโตต้านะคะ ดูภายนอกกันก่อนนะคะ สีเดิมๆสวยๆเนียนๆเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้เซ็นเซอร์นะคะ ข้างหลังทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 นะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมด 5 จุดเลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะได้ฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวท็อปเลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าใส่ของได้เยอะใส่กระเป๋าเดินทางใส่กระเป๋ากอล์ฟนะคะ ใครที่ชอบตีกอล์ฟก็กระเป๋ากอล์ฟใส่สบายๆเลย แอร์ถึงทุกมุมนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ หลังคาก็จะได้หลังคาสีดำนะคะ บอกเบอร์หลังคากำมะหยี่นะดูได้เลย ตัวนะคะดูฝาท้ายดูได้เลย รถคันนี้นะคะ ได้ไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ 50,000 กว่าโล แล้วก็ตัวกล้องนะคะ บันทึกนะคะ บันทึกทั้งหน้าทั้งหลังได้เลยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากศูนย์เฉพาะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ตัวนี้นะคะ ตัวรถนะคะ Legender มันภายในก็จะเป็นภายในนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะดำแดงนะคะดำแดงตัวนี้นะคะ ตัวนี้เบาะคู่หน้าจะเป็นปรับไฟฟ้า แล้วก็คอนโซลเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนคอนโซลแล้วก็เครื่องเสียงเดี๋ยวเราไล่ดูกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงที่เขาติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะคะ รายละเอียด สามารถใช้งานได้ปกตินะคะตัวเครื่องเสียงก็จะเป็นบลูทูธนะคะสั่งการด้วยเสียง Apple CarPlay ใช้ได้นะคะรายละเอียด USB อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้อมูลหมดเลยตัวนี้ก็ติดตั้งมาเลยนะคะตัวนี้แล้วก็เกียร์นะคะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้กันลื่นนะคะหมวด E Eco นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวประหยัดด้วยแล้วเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะคะเลขไมล์ไม่เยอะด้วยเลขไมล์ประมาณ 50,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะคะพวงมาลัยสามารถปรับนะคะปรับเครื่องเสียงปรับ รายละเอียดเราอยากฟังเพลงรับโทรศัพท์ในรถได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว cruise control นะคะสามารถใช้เกียร์มือบังคับได้นะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะได้ตัวเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะทั้งขวานะคะแล้วก็ฝาท้ายสั่งการในรถได้ด้วยนะคะเซ็นเซอร์ได้รอบคันเลยตัวนี้ แผงประตูนะแผงประตูตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวออโต้หมดทุกอย่างเลยนะคะแผงประตูดำแดงนะคะตัวตัดนะคะภายใน เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะตัวรถห้องเครื่องตัวห้องเครื่องรายละเอียดนะคะรถเนี่ยได้สภาพเลยนะคะได้สภาพสวยนะคะฝากระโปรงดูได้เลยไม่มีไขแน่นอนรับประกันเลยค่ะหน้าสวยห้องเครื่องเนียนเลยนะคะ แล้วก็เพจนะคะเพจไม่มีการแกะไขใดๆทั้งสิ้นนะคะของตัวรถนะคะ แล้วก็คานหน้านะคะตัว R นะคะตัว R ก็คือคานหน้าเดิมนะคะแล้วก็ตัว L นะคะตัวนี้นะคะก็ยังอยู่ครบปกติรายละเอียดตอนนี้นะคะรถปี 23 นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนตัวรายละเอียดของ Toyota Fortuner ตอนนี้นะคะเป็นรุ่น Legender เครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ 2.4 นะคะดีเซลแล้วก็รถนะคะจดทะเบียนปี 23 นะคะแล้วก็รายละเอียดตอนนี้นะคะตัวข้อมูล warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะคะถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะคะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยราคาหายจากป้ายแดงค่อนข้างจะเยอะนะคะราคาตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ 1,198,000 นะคะท่านใดที่หารถนะคะราคาจะหาไปห่างจากป้ายแดงเยอะนะคะติดต่อนิดได้เลยตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นเองนะคะตัวรถนะคะรถสวยสภาพดีและไมล์น้อย warranty ศูนย์ยังอยู่ยังไงทักมานะเบอร์ 0880164554 หรือที่ 1112 ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ